ตำรวจรวบแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ 3 ราย ผู้ต้องหา 6 คน คิดดอกเบี้ย40%พร้อมบัญชีเงินหมุนเวียนกว่า 10 ล้านบาท โดยมีพฤติกรรมข่มขู่ทำร้ายลูกหนี้ผิดนัดชำระ สอบสวนพบกลุ่มนายทุนต่างชาติอยู่เบื้องหลัง ตำรวจสภ.เมืองสุโขทัยแจงไม่มีใบสั่งกระดาษโน้ตตามที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย ส่วนหนุ่มที่โพสต์ข้อความถูกจับยอมรับผิด ระบุมีการแชร์และตัดต่อจนบานปลาย พร้อมบำเพ็ญประโยชน์เป็นอาสาจราจรหน้าโรงเรียนอนุบาล แทนการถูกดำเนินคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงมีพิษเข้าสำรวจพื้นที่บ้านแม่พวก ที่พบแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลอาศัยอยู่ พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับแมลงมีพิษหลายประเภท โดยนำตัวอย่างแมลงให้ดู และแนะนำวิธีกำจัด โดยไม่เสี่ยงต่ออันตราย
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่